เวลาผ่าน คนแปร โลกเปลี่ยน หลากผู้คน หลายความถนัด ความชอบแตกต่าง ความต้องการมากมาย but no child left behind โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มุ่งพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ มีสมรรถนะ และเสริมสร้างอัจฉริยภาพในตน เน้นจัดการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม สร้างสรรค์นวัตกร สู่การเป็นพลโลกอย่างยั่งยืน
โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ ตั้งอยู่ณเลขที่ 668 หมู่ 1 ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 129 คน นักเรียนจำนวน 1,854 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสำเร็จไกรพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ด้วยสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกที่ก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมได้คำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียน พื้นฐานครอบครัว ชาติพันธุ์ ความเป็นอยู่ ความสนใจ ความถนัด จึงมีนโยบายขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้มีบทบาทในการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นผู้คิด ผู้ลงมือทำ ค้นหา และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูเป็นผู้กระตุ้น ผู้อำนวยความสะดวก ผู้จัดเตรียมประสบการณ์ในการเรียนรู้ และผู้คอยชี้แนะ โดยมุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ใช้นวัตกรรมสร้างความสมดุลให้ผู้เรียนสามารถเติบโต ควบคู่ไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างยั่งยืน
ส่งผลให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา อิงฐานสมรรถนะจำนวน 30 หลักสูตร ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 8 หลักสูตร ประกอบด้วย 1. ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Smart English Program 2. ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ Smart Science Math Program 3. ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Smart Chinese Program 4. ห้องเรียนพิเศษกีฬาฟุตบอล Smart Sport Program 5. ห้องเรียนพิเศษดนตรี Smart Music Program 6. ห้องเรียนพิเศษสานฝัน Smart Special Need Program 7. ห้องเรียนพิเศษเตรียมผู้นำ Smart Leader Program 8. ห้องเรียนปกติ Standard Program
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 22 หลักสูตร ประกอบด้วย 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ 3. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ 4. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ AI 5. แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ 6. แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ การจัดการธุรกิจการบิน 7. แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน 8. แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น 9. แผนการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี 10. แผนการเรียนศิลป์ภาษาพม่า
11. แผนการเรียนศิลป์ภาษาเวียดนาม 12. แผนการเรียนศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ 13. แผนการเรียนศิลป์ช่างไฟฟ้า 14. แผนการเรียนศิลป์ช่างยนต์ 15. แผนการเรียนศิลป์กีฬาฟุตบอล 16. แผนการเรียนศิลป์กีฬาตะกร้อ 17. แผนการเรียนศิลป์กีฬาวอลเลย์บอล 18. แผนการเรียนศิลป์การจัดการท่องเที่ยว 19. แผนการเรียนศิลป์สังคม 20. แผนการเรียนศิลป์ดนตรีสากล 21. แผนการเรียนศิลป์เตรียมทหารตำรวจ 22. แผนการเรียนศิลป์สุขภาพ
โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาอิงฐานสมรรถนะ โดยได้จัดทำแผนการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ประจำปีการศึกษา 2565 ดังนี้
1. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอิงฐานสมรรถนะ 3. การอบรมพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาอิงฐานสมรรถนะ 4. การอบรมเพื่อพัฒนาการออกแบบการจัดการเรียนรู้สู่การวัดและประเมินผลสมรรถนะของผู้เรียน 5. การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 6. ครูแกนนำการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดทำหน่วยการเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning การวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาทักษะสมรรถนะของผู้เรียน 7. ครูแกนนำ ขยายผลต่อครูเครือข่าย ซึ่งคือครูผู้สอนของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมทุกคน โดยขยายผลในเรื่องการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก การวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน 8. ครูเครือข่ายทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning การวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน 9. ฝ่ายบริหารทำการนิเทศ กำกับติดตาม ครูผู้สอนรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ เรื่องการจัดการเรียนรู้ Active Learning การวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน
ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พบว่า ครูโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น PBL การใช้ผังความคิด การใช้กิจกรรมเป็นฐาน STEM Education STEAM GPAS 5 Steps การสอนแบบ 5E ใช้เกมเป็นฐาน การสอนเน้นการปฏิบัติ หลักสูตรอารยเกษตร มอนเตสซอรี ไฮสโคป จิตตศึกษา การใช้คำถาม การค้นพบ สถานการณ์สมมุติ
อุปนัย ศูนย์การเรียน กลวิธี START Open Approach Coaching CLT SIPA Role Play และ Graphic Organizer Map รวมทั้งการวัดและประเมินผลที่มุ่งพัฒนาทักษะและสมรรถนะผู้เรียนด้วยรูปแบบวิธีการ ดังนี้ การประเมินผลตามสภาพจริง การประเมินการปฏิบัติ การประเมินโดยใช้คำถาม การประเมินโดยการสนทนา การประเมินโดยการสังเกตพฤติกรรม การประเมินตนเองของผู้เรียน การประเมินโดยเพื่อน
จากการดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะผู้เรียน ทำให้ครูโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เป็นผู้นำในการจัดการศึกษาที่เน้นนวัตกรรมทันต่อสถานการณ์ของชุมชนและสังคมโลก สามารถพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนให้มีความก้าวหน้าทางด้านความรู้ ทักษะ สมรรถนะ และเจตคติ อีกทั้งมีความพร้อมในการก้าวสู่สังคมโลกอย่างมีคุณค่า เห็นได้จากรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ฟุตบอล รายการ JSE Thailand Youth League 2022 รางวัลระดับเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง การแข่งขันทางวิชาการระดับประเทศ ปี 2565 วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันซูโดกุ เกมถอดรหัสปริศนาตัวเลข รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันเกมตอบคำถามภาษาอังกฤษ และความรู้ทั่วไป และการแข่งขันเกมต่อคำศัพท์ ภาษาอังกฤษ IQ Word Up รายการ Maxploy Ed Sport Northern Championship ระดับภาคเหนือ ประจำปี 2565 นักเรียนผ่านการคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันภาษาอังกฤษโอลิมปิกระดับประเทศสำหรับเยาวชนอายุ 6-18 ปี ครั้งที่ 8 KGL Contest English Olympiad 2022 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะภาษาไทย ในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2565
รางวัลเหรียญเงิน การแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 2565 ภายใต้หัวข้อ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง คลิปวิดีโอเล่าข่าว การแข่งขันทักษะภาษาต่างประเทศที่ 2 ภาษาญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมและแสดงศักยภาพทางด้านภาษาญี่ปุ่น ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ อันเป็นที่ประจักษ์ข้างต้น เป็นเครื่องชี้วัดถึงการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ที่มุ่งเน้นพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนดำเนินไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เป็นบุคคลที่ดี มีคุณภาพ ร่วมสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก สร้างศรัทธา มุ่งมั่น อันแน่วแน่ สร้างแก่นแท้ความจริงที่ยิ่งใหญ่ สร้างรากฐานจุดยืนขึ้นกลางใจ สร้างพลังไฟอัจฉริยะในตัวตน